บอกปล่อยน้ำไปข้างในเนี่ยน้ำอสุจิจะมีกลิ่นฉุนๆอันนี้คืออสุจินะคะคุณหมอจะมีกลิ่นฉุนๆเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม อืมอืมอืม
อืม
ส่วนใหญ่เราก็พบว่าอสุจิมีกลิ่นฉุนอย่างแรกอยู่ต้องดูเรื่องความสะอาดก่อน คือบางทีเวลาเราไม่ได้ทำความสะอาดอวัยวะเพศหรือบางคนที่ไม่ได้ขลิบอะค่ะ
ค่ะ
บริเวณตรงหัวมันมีพวกสารคัดหลั่งเหมือนมีขี้ไคลสะสมอยู่นึกออกไหมมันก็เป็นแหล่งเจริญเติบโตของแบคทีเรียมันก็ทำให้มีกลิ่นได้อันนั้นหนึ่งอย่างที่สองอาหารบางอย่างเหมือนกับผู้หญิงอะแหละบางทีทานพวกเครื่องเทศอาหารรสจัดเยอะๆพวกแบบกระเทียมบ่อยๆหัวหอมอะไรเงี้ยค่ะเราก็พบว่ามีความสัมพันธ์จะทำให้ตัวพวกสารคัดหลั่งต่างๆไม่ใช่แค่น้ำอสุจิหรอกแต่น้ำอสุจิมันจะออกมาทีนึงเยอะไงเหงื่อบางทีมันแบบซึมๆทั้งวันก็จะทำให้พวกเนี้ยมันมีกลิ่นที่มันรุนแรงขึ้นนะคะแต่ถ้าเหมือนกับว่าทานอาหารปกติมาตลอด
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เหมือนใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่มีปัญหาเลยน้ำอสุจิ
อืม
ไม่เคยน้ำเชื้อไม่เคยมีปัญหาแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีมาเริ่มมีกลิ่น ทั้งที่จริงๆก็ทำความสะอาดปกติอาหารพวกนี้ก็ไม่ได้กินใช้ชีวิตอะไรเหมือนเดิมก็อาจจะไปปรึกษาคุณหมอได้นะเผื่อว่ามันมีเรื่องติดเชื้อหรือว่ามีอะไรแอบซ่อนอยู่สักอย่างซึ่งเราไม่รู้ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำอสุจิมันเปลี่ยนแปลงไปบางคนก็มีสีเปลี่ยนอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
อืม ค่ะ
รักคืออะไร